สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนมากินข้าวนำกันเด้อจ้าลาบซี้นพี่น้อง มื้อนี้อ้นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเลย แล้วก็ ผักกับเฮาเนาะพี่น้อง กับ นี่ก็น้ำต้มพี่น้อง น้ำต้ม อ้นก็ข้าวลูกมื้อเช้านี่บ่เต้ก็ออกไปเวียกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มาอุ่นซื้อมาจนมันเป็นไข่จนมันกาบพี่น้องเอ้ยเอามาอุ่นคืนคือเก่า ให้มันร้อนเนาะ สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดี มากินข้าวนำกันพี่น้องบัดนี้ สวยแล้วบัดนี้ ออโต้กินข้าวพ่อกับแม่เด้อ
สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนมา กินข้าวพี่น้องเลยบ่เต้ก็ไปเวียกมา ไปเวียกมาพี่น้อง
สั่งอ่ะนะคุยมัน ให้เอิ้นคุยหมูเนี่ย เตรียมปลูกผักสองสอบ งามได้ปลูกหนึ่งจิต
ผักอะไรผักกระเดา นวล มันจะเอาโตเด้อกินข้าวนำพ่อนำแม่เด้อ เอาโตนอนเนาะ กินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวไปนะ ให้บอเต้ไปพี่น้อง สั่งอัน ลิ้นจี่ให้สแปง ลิ้นจี่เป็นสั่งมาบ่พอละ สั่งเพิ่นมาหาอยู่เฮือน พาให้ไปซื้อท่อนั่นก็
บอกว่าเอาแล้วเห็นแล้ว
บ่แล้ว
ทองงอเออครับ55
บ่เอาเห็นแล้วบ่
เออ
เฮาจะเอาท่อนี่วะ
คือแป้งทาสีออกไปเลย
เฮาก็สิไปซื้อเหล็กมาไว้กันพี่น้อง แล้วบ่เต้ทาสีนี่
จักสิพอหรือบ่ทาตันก่อนทาเสาทาหยังก่อนทางหน้าก่อน คันบ่พอทางหลังก็ปะเนาะบ่หยังดอก ทีละหน่อยละหนึ่ง ตัวสีขาวเลยยันบ่พอสีห้องพื้น
มี FC ถามมาเรื่อง ทะแบงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นถามว่าทะแบงนี่ลูกไผวะ ตอบป้าหน่อย แต่อ้นยังบ่ได้ไปตอบในคอมเมนต์เนาะอ้นจะตอบในคลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าอะไร FC เพิ่นมาติดตามเฮาใหม่บางทีเพิ่นอาจจะบ่ฮู้เนาะ
อืม
ท้าวแบงน่ะเป็นลูกของนางนุกเด้อพี่น้องเด้อเป็น น้องชายของน้องไข่มุกเด้อพี่น้องเด้อเป็นอัน ลูกกับสามีเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่นางนุกน่ะมาสร้างครอบครัวกับบ่าวแพนบ่าวจินนะ แล้วก็ได้ปูเป้พี่น้องเอ้ยพ่ออัน ได้ผัวใหม่นี่พ่อของปูเป้แม่นท้าวแพนเด้อพี่น้องเด้อ แต่นางไข่มุกกับท้าวแบงนี่เป็นลูกสามีเก่าของนางนุกเองก็คือน้องสาวของอ้นนี่แหละพี่น้อง FC ก็คือสิฮู้จักแล้วก็เห็นนางนุกฮู้นางนุกดีว่าซั่นซะ มี FC เพิ่นก็ถามมาหลายได้เพิ่นก็ว่าอ้าวน้องอ้นคือบ่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นอ้นน่ะสุดแต่อยากให้เพิ่นติดอยากให้แล้วไวๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ้นก็อยากใช้เพราะเวลาทุกเทื่อเวลาที่ออโต้อาบน้ำอะนะอ้นได้ต้มน้ำให้ลูกอาบทุกเทื่อเนาะเบิ่งเนาะ เฮาน่ะมันต้องให้มันได้ส่งพี่น้องถ้าเฮาบ่ได้ส่งเฮาไปเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ ถ้าน้ำมันบ่แห้งนี่มันสิบ่ออกมาแล้วก็มันสิเฮ็ดให้เครื่องทำน้ำอุ่นเฮาเพเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องน้ำแห้งๆพี่น้องเอ้ย นั่นแหละอ้นยังว่าอยากให้มันแล้วนะเมื่อวานนี่สร้างเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วยังขาดท่อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาท่อมา รอเบิ่งอีกมื้อนี้อ้นก็สุดแต่อยากให้มันแล้วสุดแต่อยากใช้ว่าซั่นซะอ้นช่วงนี้มันหน้าหนาวอ้นก็ย้านมันวิดหน้าหนาวก่อน เพราะว่าเฮาก็อยากใช้อยากอาบน้ำอุ่นเนาะอยากใช้ไวๆคือในนี้แหละถ้วยบ่วงเฮาก็สิมาล้างทางเทิงนี้เฮาก็จะบ่ได้ไปนั่งล้างอยู่ลุ่มให้มันเจ็บหลังเจ็บแอวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าได้อันนั้นแท่งน้ำเฮามันยัง บ่ทันได้เชื่อมกับไดส่งพี่น้องก็เลยยังบ่ทันได้ติดตั้งเนาะ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะบ่ยากพี่น้องแป๊บเดียวเพิ่นเว้าสร้างตามสร้างเพิ่นเว้าดอกเนาะ อันนี้มันได้ตัวนี้ก่อนเพิ่นว่า
อืม
คนก็ตอบในคลิปไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มละ
อืมนี่แหละ ลมมันจะมาพัดเลย พัดเข้ามาได้กี่ปุ่น จากสีมัน ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆผู้อันก็ชื่อแต่ต้นสีส้มเนี่ยเพิ่นมักเม่นมาตลอดเพิ่นให้กำลังใจ เอาสุคน
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอ้นเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจมาสุขทุกคน
ว่า ถ้าซื้อเพิ่นเอาใดเพิ่นเม่นมาตลอด ตัวเผิงอะนอนพี่น้อง <laughs> ตัวเผิงเผิงเลยตีกระดาษ
ตัวต่อพี่น้อง
ตัวต่อ
ตัวพลันลาบเนาะ ต่อหัวเสือ
อ๋อน้ำหนักเพิ่นพี่น้องจมขนาดโต
ต่อหัวเสือ
คืนวันศีลเนี่ยวันพระ
นอนยากเมื่อคืนเพื่อจะรับพี่น้องเลย
นอนยาก
มันชิน
นี่เฉพาะวันศีลนี่ให้
ทุกเทื่อ ไอ้มันกินยำได้เป็นทุกเทื่อนั่นเนี่ย กระแปงเราบ่อยู่กะยายบ่เต้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นช่างพี่น้อง ติดตามเบิ่งน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ผักแล้วเราเห็นระบบกันตองแล้วนะ
เราเฮ็ดให้งามเลยนะ เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง